หลังจากที่ได้ทดลองใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะไปฝึกฝนพัฒนาการพูดของตัวเองเนี่ยด้วยตัวเองได้ เขาสามารถที่จะฝึกได้ที่โรงเรียนแล้วก็ฝึกฝนที่บ้านจนเกิดความชำนาญ คือเขาก็สามารถที่จะพูดซ้ำๆกับ เอ ไอ โดยที่แบบไม่ต้องอายใครนะคะ เวลาพูดผิดเนี่ยตัวโปรแกรม เอ ไอ ก็จะมีการแก้ไขมาให้ว่าคำที่ถูกต้องต้องใช้ยังไงนะคะ แล้วก็มีการเสนอประโยคที่เป็นธรรมชาติมากกว่าในการพูดเป็นทางเลือกให้กับนักเรียนนะคะ
โปรแกรมนี้สามารถช่วยให้นักเรียนของเราอ่านคำศัพท์ที่นักเรียนไม่เคยอ่านมาก่อนนะคะนักเรียนสามารถอ่านได้แปลได้เพราะว่าในบทเรียนในโปรแกรมนั้นจะมีความคำแปลให้อยู่ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะ ที่นักเรียนชอบเป็นอย่างมากคือการออกเสียงเพราะในโปรแกรมนี้จะมีการวัดประเมินการออกเสียงคำศัพท์ให้กับผู้เรียนของเราหากเขาไม่พอใจการออกเสียงในครั้งแรกเขาก็สามารถ รีเซ็ตแล้วก็ทำแบบฝึกหัดใหม่ได้เรื่อยๆจนเป็นที่พอใจนะคะ
เอ ไอ English Coach เป็นตัวช่วยที่ให้กิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครู แล้วก็นักเรียนมีสีสันมากขึ้น นักเรียนเขามีความตั้งใจที่จะตอบคำถาม แล้วก็ฝึกออกเสียงเพื่อพัฒนาตนเอง ต้องขอขอบคุณที่ได้ให้ลูกๆนักเรียนได้มีโอกาสทดลองใช้
ก็สำหรับโปรแกรม Edsy นะครับเป็นโปรแกรมที่ผมคิดว่าดีมากเลยนะครับที่จะช่วยส่งเสริมเยาวชนแล้วก็เด็กๆไทยนะครับให้มาพูดภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้นแล้วก็สำเนียงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะผิดนะครับเขาก็จะมี เอ ไอ คอยช่วยนะครับแก้ไขประโยคหรือว่าคำที่เราพูดผิดแล้วก็คอยสอนต่างๆทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจขึ้นในภาษาอังกฤษครับ
ได้รู้คำศัพท์ใหม่ๆ สามารถแต่งประโยคได้อย่างถูกต้อง และสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
รู้สึกประทับใจและได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ และการออกเสียงที่ถูกต้องค่ะ
สนุกครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ รู้สึกว่าภาษาอังกฤษง่ายขึ้น ได้ฝึกท่องด้วยครับ
หลังจากที่ได้ทดลองใช้ เอ ไอ นะครับ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ใน บทเรียนบทเรียนหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อก่อนนะครับ ไม่เก่งอังกฤษเลย พูดอังกฤษก็ไม่ได้นะครับ หลังจากที่ได้ทดลองใช้นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ very good มากครับ ขอบคุณครับ